สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องน้องมิว channel นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เปลี่ยนจากมิว channel มาเป็นน้องมิว channel นะคะ ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่องน้องมิว channel นะคะ น้องมิว channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก มกราคม หกห้า นะคะ วันนี้เอ็ดก็จะมา รวบรวมเลขเด็ดโค้งสุดท้ายเอามาฝากกับท่านผู้ชมเนาะ เอามาปล่อยในโค้งสุดท้ายอีกนะคะ เป็นเลขเด็ดที่ได้ไปถ่ายทำมาทุกคลิปนะคะ ก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกในคลิปนี้นะคะ คลิปรวมเลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะคะ โอ้ยวันนี้เป็นหวัดนะคะท่านผู้ชมเป็นหวัดมาสองวันแล้ว ติดหวัดจากลูกสาวค่ะ อาจจะมีฟุดฟัดหน่อยนะท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะคะเอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆ จากน้องมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องน้องมิว channel ได้เลยค่ะเอ็ดก็มีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะ ให้นำไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขเด็ดโค้งสุดท้ายกันเลยนะคะ ไปกันค่ะนะคะ เลขเด็ดโค้งสุดท้าย แนวทางแรกก็เป็นของพี่อุทัยนะคะท่านผู้ชม เป็นชุดรวมบนล่างนะคะ เลขวิ่ง สองเจ็ดเก้า นะคะ เลขวิ่ง สองเจ็ดเก้า เน้น สอง กับ เจ็ด นะคะ สองตัวจับคู่ให้นะคะ สองเจ็ดเจ็ดสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าสามสามเก้า แล้วก็ แปดสองสองแปด แปดหกหกแปด เจ็ดหกหกเจ็ด นะคะ เน้นให้สามชุดนะคะ คือ สองเจ็ด สี่เจ็ด เก้าสาม นะคะ ตัวกันมี ห้าเจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็ ห้าหก นะคะ สามตัวมีอยู่สี่ชุดนะคะ สามสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด สี่ศูนย์สอง สามเก้าหก นะคะ เน้นให้สองชุดนะคะ สามสี่เจ็ด สามเก้าหก นะคะ ก็พี่อุทัยก็ได้โทรมาเพิ่มเติมนะคะ คือโทรมาเพิ่ม เจ็ดสาม อีกตัวหนึ่งนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่อุทัยนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นแนวทางของปู่ร่มโพนะคะ เป็นชุดใหญ่นะคะ ปล่อยชุดใหญ่มาในงวดนี้นะคะ ปล่อยชุดใหญ่มานะคะ เลขหลักมีสี่ศูนย์สองห้าหนึ่งสามนะคะจับคู่ให้นะคะมีสามสอง สามสี่ สามหก สองศูนย์ สองสาม สองห้านะคะหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะคะห้าสาม ห้าหก ห้าแปด สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ไปกลับด้วยนะคะเลขสองตัวไปกลับด้วยนะคะเน้นให้สี่ชุดนะคะสามสอง หนึ่งเจ็ด ห้าหก ห้าศูนย์นะคะ ส่วนชุดเล็กนะคะชุดเล็กชุดเล็ก เลขหลักหกกับเก้านะคะวิ่งหกนะคะจับคู่ให้แปดเก้า แปดศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสองเจ็ด เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดห้าสองนะคะเน้นให้สองชุดนะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ ไปกลับด้วยนะคะ เลขสองตัวไปกลับด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางหลวงพ่อร่มโพนะคะต่อไปเป็นของพ่อกรเซียนระยองนะคะพ่อกรเซียนระยอง บนมีหกกับเจ็ดนะคะบนมีหกกับเจ็ดนะคะเลขวิ่งนะคะจับคู่ให้ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะห้าสอง หกสอง เจ็ดสองนะคะเน้นให้สี่ชุดนะคะหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสองนะคะล่าง ล่างวิ่งเจ็ดกับสองนะคะจับคู่ให้มี เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะอันนี้ก็ไปกลับด้วยนะคะทั้งบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชม ไปกลับทั้งบนล่างเลยนะคะสำหรับแนวทางพ่อกรเซียนระยองนะคะต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์ใหญ่นะคะอาจารย์ใหญ่ก็ บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะคะจับคู่สามตัวจับสามตัวให้สามชุดนะคะสามเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะสองตัวมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะไปกลับด้วยนะคะเลขล่างวิ่งห้านะคะห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะไปกลับด้วยนะคะเป็นอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ใหญ่นะคะต่อไปเป็นแนวทางของพี่อนุวัฒน์เลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะเลขในตารางมีหกตัวนะคะมีเจ็ดมีเก้ามีสอง แปด หนึ่ง สี่นะคะ เลขวิ่งบนนะคะเจ็ดกับเก้าเน้นเก้านะคะละเลขวิ่งล่างเน้น สองตัวเดียวนะคะจับคู่ให้มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสอง สองสี่นะคะไปกลับด้วยนะคะเน้นให้สามชุดนะคะหนึ่งเก้า สี่เก้า แปดสองนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะสำหรับเลขสองตัวนะคะ สามตัว มีอยู่หกชุดนะคะศูนย์สี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สามสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า สามหนึ่งเจ็ด สองแปดสี่นะคะเน้นให้สามชุด สี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เก้า สามสี่เก้านะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของ พี่อนุวัฒน์นะคะลงเบอร์โทรไว้ให้ด้วยถ้าใครอยากสายตรง หาพี่อนุวัฒน์ก็ตามเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์เก้าหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สองหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นของพี่อนุวัฒน์เหมือนเดิมนะนี่พี่อนุวัฒน์ลงส่งมาให้ที่หลังนะคะเป็น ส่งมาให้ที่หลังก็เลยเอามาลงให้นะคะขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อนุวัฒน์ก็ให้มา เพิ่มอีกนะคะเจ็ดสอง สองเจ็ด แปดสอง สองแปดนะคะแล้วก็ เลขสามตัวมี หนึ่งเจ็ดสามนะคะชุดรวมบนล่างนะคะอันนี้ ต่อไปเป็นของเซียนกาฬสินธุ์นะคะเซียนกาฬสินธุ์ปล่อยชุดใหญ่นะคะปล่อยชุดใหญ่เซียนกาฬสินธุ์นะคะหลักร้อยมีห้ามีเจ็ดมีเก้านะคะ สามตัวมีอยู่เก้าชุดนะคะห้าหนึ่งหก ห้าเก้าหก ห้าสองหก เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดเก้าหก เจ็ดสองหก เก้าหนึ่งหก เก้าเก้าหก เจ็ดสองหกนะคะเน้นสองตัว เน้นสองชุดนะคะเจ็ดสองหก เก้าสองหกนะคะ ส่วนสองตัวนะคะมีหนึ่งหก เก้าหก สองหกเน้นทั้งสามชุดนะคะ ล่างวิ่งหกกับเก้านะคะ ล่างวิ่งหกกับเก้านะคะจับคู่ให้นะคะมี เก้าหกหกเก้านะคะเก้าหกหกเก้าเน้นมากตัวนี้นะคะเก้าหกหกเก้าสำหรับเลขล่างของเซียนกาฬสินธุ์นะคะต่อไปเป็นเลขของพญาบึ้งขอเมื่อคืนวันพระนะคะ พญาบึ้งเอาออกมาให้ห้าตัวนะคะมีหนึ่งมีเก้ามีแปดมีสองมีสามนะคะก็จับสามตัวหนึ่งเก้าแปด นะคะหนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งเก้าแปด เก้าแปดสอง แปดสองสามนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สองตัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้าแล้วก็แปดสอง สองแปด สองสาม สามสองนะคะอันนี้ก็อยู่ที่คนจับเนาะ อยากจับเอาเองก็จับในนี้ได้เลยนะคะหนึ่งเก้าแปด เก้าแปดสอง แปดสองสามนะคะอันนี้ก็เลขเป็นแนวทาง เลขพญาบึ้งนะคะต่อไปเป็นแนวทางของ ปู่ทองคำนะคะ ก็ให้มานะคะสองตัวสามตัวให้มาสองชุดนะคะฟันธงตัวเน้นฟันธงก็คือเจ็ดหนึ่งสามนะคะเจ็ดหนึ่งสามตัวกันห้าแปดหนึ่งนะคะ สองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสาม เจ็ดสาม เก้าหนึ่งนะคะ แปดหนึ่ง แปดสาม เก้าหนึ่ง หลวงปู่เน้นให้ล่างนะคะให้ลงล่างนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็มีตัวกันห้าแปด สามเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสามนะคะอันนี้ก็เป็นตัวกันนะคะ ก็เป็นชุดรวมบนล่างวิ่งได้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเอาลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับของปู่ทองคำนะคะ ต่อไปเป็น ของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะขอเมื่อวันพระนะคะ เลขทูบนะคะ เลขทูบขอได้สามห้าสี่นะคะ เลขทูบขอได้สามห้าสี่เห็นที่ต้นตะเคียนเจ็ดสามห้านะคะเจ็ดสามห้าตัดเล่นก็สามห้า สามห้าห้าสามสามสี่สี่สามห้าสามห้าสี่สี่ห้า เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ ก็อันนี้ก็ตัดเล่นเอาเองนะคะสำหรับแนวทาง ของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ต่อไปเป็น <coughs> ของหลวงปู่สวงนะคะ ขอโชคของขอโชคหลวงปู่สวงนะคะ เลขเลขทูบนะคะ เลขทูบจุดได้เมื่อวันพระนะศูนย์เก้าแปดนะคะศูนย์เก้าแปดตัดเล่นด้วยนะคะเก้าแปดแปดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ ส่วนเลขฝ่าย เอ็ม ร้อยนั้นได้ แปด ห้าเจ็ดนะคะ ตัดเล่นก็จะมีแปดห้าแปด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ สำหรับ ของหลวงปู่สวงนะคะ ต่อไปเป็นของปู่คำแสนนะคะ ปู่คำแสนนะคะหนึ่งแปดสองนะคะ แล้วก็เลขความฝันของปู่คำแสนนะคะแปดสองศูนย์ แปดสองห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นของปู่คำแสนนะคะ ต่อไปเป็นเลขของปู่ผาแดงรำเขียน รำเขียนเลขที่หลักกิโลนะคะ เขียนให้ ห้าเจ็ดสองนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะคะ แล้วก็จะมีสองตัวก็จะเป็นห้าสองสองห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ตัวรองมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะสำหรับปู่ผาแดงนะคะ ต่อไปเป็นเลขของพี่คนร้อยเอ็ดล้วงไหนะคะ ถูก ล้วงไหงวดของวันที่สิบเจ็ดได้สามหนึ่งสี่นะคะ และ แล้วก็จุดธูปได้ หนึ่งห้าแปดนะคะ ส่วนเลขธูปของแอดที่จุดพร้อมกับพี่คนร้อยเอ็ดนะคะ จุดได้ศูนย์แปดห้านะคะ ก็ตัดเล่นได้นะคะหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามสี่สี่สาม แปดศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าห้าแปดนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นเลขผู้โชคดีถูกทุกงวดจากหลักกิโลนะคะ ขอได้สองแปดสี่นะคะสองแปดสี่นะคะ ตัดเล่นก็สองแปดแปดสอง แปดสี่สี่แปด สองสี่สี่สองนะคะสำหรับเลขที่หลักกิโลนะของผู้โชคดีนะคะ ต่อไปเป็นเลขของปู่ผาแดงฝันเห็นต้นโพนะคะ ก็เขียนเลขให้นะคะ ศูห้าศูนย์เจ็ดนะคะห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปต่อไปหน่อกล้วยให้โชคจากศรีขอรภูมินะคะ ที่ปู่ผาแดงเขียนให้ที่ต้นกล้วยนะเก้า แปดสอง สองเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสี่หนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งอาจารย์แมวนะคะ เลขที่ชาวบ้านเห็นสี่ห้าเจ็ดนะคะ คุณป้าดูจากต้นกล้วยหกสามนะคะท่านผู้ชม อันนี้ส่วนเลขสามตัวนั้นก็ตัดเล่นได้ตามชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเลข ของ เจ้าภาพจากอุบลที่มาถวายหลวงปู่สวงนะคะ เลขที่เห็นที่ฐานนะคะก็คือสองศูนย์แปดสาม เลขที่ปู่เขียนให้นะคะร่างปู่ร่างทรงปู่เขียนให้แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะอันนี้เป็นเลขที่ปู่เขียนให้ครั้งก่อนออกฮานอยไปแล้วนะคะเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้านะคะก็ออกฮานอยไปแล้วนะคะ สำหรับ ตัวเลขในวันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนที่พี่อนุมัติอนุวัตฝากมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า ตัวไหนที่ไม่น่าลงทุนก็ไม่ต้องลงทุนนะคะก็ดูกันให้ชัดๆเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะฝั่งนี้บนฝั่งนี้ล่างนะคะท่านผู้ชมอันนี้ส่วนเลขที่วงกลมไว้คือมีสิทธิ์ มีสิทธิ์กลับมาได้ทุกตัวนะคะเลขที่วงกลมไว้คือไปชนกับเลขดังนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็หมดแล้วสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายในวันนี้ที่เอามาลงให้ดูนะคะก็คือเป็นแนวทางที่ไปถ่ายทำมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายนะคะก็เอามาลงให้กับท่านผู้ชมนะคะได้นำไปเป็นแนวทางนะคะแนวทางเลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะไม่บังคับกันนะคะก็เป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันให้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูนะคะ ไปพิจารณาดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางเลขเด็ดโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ <coughs> ก็สุดท้ายนี้แล้วนะคะแอดต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสมาชิกในช่องทุกท่านนะคะจงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ